สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดีๆตรงนี้นะจ๊ะดีไม่ดีไม่รู้นะแต่ก็ยังมีคนดูนะจ๊ะ <laughs> อยากจะดูรายการอะไรก็แนะนำกันได้นะไม่ว่าอยากจะให้ไปแบบ ขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างงี้ก็บอกกันได้แต่วันนี้เราอยู่ในสตูดิโอเราจะทำอาหารกันเนี่ย ดูหน้าตาอย่างนี้ทำอาหารไม่เป็นหรอกแต่ก็ บางคนคิดบอกว่าเฮ้ยทำไม่เป็นหรอกมันจะทำแล้วมันจะกินได้ไหมกินได้นะแต่กินได้คนเดียวจ้า <laughs> วันนี้จะมาทำอาหารไม่เชิงเป็นอาหารเป็นแบบว่า เขาเรียกว่ากินกันยามร้อนๆแบบนี้บรรยากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องหาอะไรเย็นๆมาประทังชีวิตกันนะเพราะว่ากระเพาะนี่ร้อนกันไปหมดแล้วนะจ๊ะวันนี้เห็นตามโต๊ะตรงนี้นี่โอ้โห เป็นอาหารที่เย็นๆนะกินแบบไม่ใช่กินช่วงเย็นๆนะกินในช่วงบ่ายๆเช้าๆกินได้ทุกตอนแต่ว่าเราก็จะนำแบบ เมนูที่มันกินแล้วมันสบายใจสดชื่นมาแนะนำไม่ช้ากันเลยมาเริ่มต้นกันเลยวันนี้เริ่มแรกเราจะทำไอศครีม กิจกรรมในวันนี้เราจะทำไอศครีมด้วยน้ำหวานแฮร์บูบอยนี่พูดถูกปะแฮร์บูบอย แฮร์บูบอยนั่นเองนะเราก็มานำมาผสมบางคนกินแบบว่าผสมใส่น้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำแข็งกินโอ๊ยสบายใจกูก็กินได้ นะภาษาบ้านๆเลยฉันก็กินได้อะไรแบบนี้แต่ว่าวันนี้เรามาทำเป็นไอศครีมแน่หน้าตาอย่างนี้ทำไอศครีมเป็นนะไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะสำหรับหนูๆน้องๆทำได้ตัวเล็กๆทำได้เลยนะวันนี้เริ่มต้นกันเลยอย่างแรกเราที่เราจะต้องมีนะจ๊ะน้ำแดงแฮมบูบอยนะแล้วก็ แก้วน้ำ นะแก้วน้ำสำหรับชงนะแล้วก็เกลือหรือว่าเกลือเล็กเกลืออะไรนะเกลือเม็ดเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือป่นในที่นี้เราใช้เกลือเม็ดละกันนะเกลือเม็ดเนาะแล้วก็น้ำเปล่าและที่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะน้ำแข็งแต่ว่าเราใส่หม้อนี่ได้ยินเสียงปะเราใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำมาหน่อยนึงนะเราจะทำยังไงก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเริ่มต้นทำไอศครีมยังไงนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยละกันนะครับอย่างแรกนะครับเราก็เตรียมน้ำแข็งนะใส่ไว้ในหม้ออย่างนี้เนี่ยเห็นว่าเห็นน้ำแข็งว่าผสมน้ำแล้วก็เทเกลือ นี่เห็นปะกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ เป็นเกลือป่นเกลือเม็ดก็ได้ที่เราบอกเทลงไป เทโรยให้ทั่วๆเทไว้ก่อน เพราะว่าทำไมเราถึงใช้เกลือหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วก็คือว่าเราเอาเกลือมาใส่กับน้ำแข็งมันก็จะเพิ่มความเย็นเข้าไปไง นะพอเราใส่เกลือลงไป ในถังอย่างนี้กับน้ำแข็งแล้วเราก็ทำมันอย่างนี้ให้มันเข้ากันนิดนึงนะเห็นไหมมันจะเริ่มแข็งแล้ว หูเนี่ยแข็งแล้วเราก็ทำนี่เลยเตรียมถุงมา ถุงนะ ถุง แต่ก่อนเราจะเตรียมถุงใส่น้ำแดงก่อนดีกว่าเดี๋ยวลืมน้ำแดงแฮมบูบอยนี่เทลงไปในแก้วเลย ตามที่เราชอบไม่ต้องวัดปริมาณหรอกหวานแค่ไหนเราก็ทำไป วัดปริมาณแล้วเรื่องเยอะเนาะกินกินไปเถอะไม่ตายหรอก นะจากนั้นเราก็น้ำเปล่าเทลงไป เทผสมเหมือนน้ำแดงปกติอะเนาะแล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ยคน คนให้เท่ากันนะคนให้มันเป็นน้ำแดง เห็นไหมอาจารย์หลบก่อน นี่คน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  ดูเพิ่มความหวานหรือจะเอาช้อนเนี่ยแตะชิมก่อนก็ได้นะตามใจชอบนำถุงมาถุงพลาสติกเนี่ยถุงร้อนถุงเย็นถุงอะไรก็ได้เทลงไปในถุงเลยจ้ะ นะครับเราก็นำน้ำแดงของเราเนี่ยเทลงไปในถุงนี้เลยแล้วก็ไล่ลมออกให้หมด อย่าให้มันมีลม นะอย่าให้มันมีลมให้มันแบบอย่างเงี้ยไม่ให้มันพองอ่ะแล้วเราก็นำยางอ่ะยางขาดตายแล้ว นำยางมามัดนี่ มันยังมีลมอยู่ล่ะสิ เนี่ยห้ามให้มันมีลมนะต้องไล่ลมออกให้หมดนะจ๊ะ ถึงจะเป็นไอศครีม นี่เราก็มัดให้มันแน่นๆ ต้องใจเย็นๆนะ มัดให้มันแน่นๆถุงรั่วหรือเปล่าไม่รู้ตรวจสอบให้ดีนะจ๊ะ มัดให้มันแน่นๆแบบนี้ได้รูปร่างแบบนี้ เราก็นำเลยนี่เกลือกับน้ำแข็ง ที่เราใส่ไว้ นะเราก็มาใส่ในนี้ เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มแข็งแล้ว นี่เราก็มาใส่ในนี้ แบบโอ้ยเย็นมากเลยแก นี่เราก็มาใส่ในเนี้ยเห็นไหม ใส่ในเนี้ย เคยกินไอติมที่มันหมุนๆไหมล่ะเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันหรอกเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็คนอย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปเลยประมาณ5 นาทีนะ ก็จะได้ไอศกรีมนะ ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขย่าไป เห็นไหม นะจ๊ะ5นาทีผ่านไปแล้วโอ้ยมือเย็นเลยทีเดียว5นาทีผ่านไป เราก็ ถ้วยมาถ้วยช้อน หยิบตรงนี้นี่เห็นไหมแข็งมากแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ถ้านี่เห็นไหม มันก็แข็งอยู่อ่ะแข็งเป็นก้อนจับเป็นก้อนเลยแหละ นะ เราก็แกะดีๆเราก็แกะออกจากถุง ที่เรามัดไว้เห็นไหมมันจะแข็งมาก แกะออกจากถุง แล้ว มันจะเหมือนเป็นน้ำแข็งใสอ่ะ มันก็จะไม่ออกเป็นไอศครีมนี้หรอกแต่ถ้าแช่นานๆมันก็จะเป็นไอศครีมแหละแต่เทปนี้เราก็เรียกว่าใช้ไอศครีมแล้วกันเนาะ เราก็ค่อยๆเทลง ใส่ถ้วยอย่างนี้ นี่ดูสิ น่ากินเชียว คนอื่นไม่รู้อ่ะแต่ฉันว่าฉันน่ากินอ่ะ เห็นปะ เนี่ย นี้นะเรียบร้อยพอเราใส่ถ้วยก็จะได้อย่างนี้เห็นไหมน่ากินเชียวเราก็ยังกินไม่ได้ เราต้องเพิ่มสีสันสิจ้าทำอาหารนะ กันน้ำแดงแฮนด์บูบอยนี่แหละ เฮ้ แล้วก็ราดลงไปอย่างนี้ โอ้โหชุ่มฉ่ำเชียว นะ ราดลงไปแบบนี้ นี่แหละ ก็ใช้ไอศครีม สูตรนะไม่มีสูตรหรอกไอศครีมแฮมบูบอยทำเองจ้า โอเคเป็นยังไงล่ะได้แล้วไอศครีมนะแฮมบูบอยที่เราทำเองนะสีสันไม่สวยงามหรอกแต่ก็น่ากินเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า อร่อยเนาะอยากจะบอก อร่อยจริง ต้อนรับลมร้อนได้ดีเลยกับไอศครีมแฮมบูบอยนะ หรือว่าถ้าภาษาบ้านๆก็ น้ำแข็งใสนี่แหละแฮมบูบอยก็ได้เพราะว่า เวลามันคั่วลงไปคั่วกับน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะเป็นเกล็ดๆน้ำแข็งใสแบบเนี้ย อร่อยสุดยอดมากเลยเพราะทำเองนะ คนอื่นทำก็ชมบอกว่าไม่อร่อยแล้วเราก็เก็บอุปกรณ์ให้ดีนะจ๊ะแล้วก็วันนี้เราใช้หม้อนะใช้หม้อคล้ายๆหม้อข้าวนี่แหละนะมาใส่น้ำแข็งนะแล้วตอนนี้ก็มีขี้เกลือขึ้นแล้วตกเย็นมาแม่ก็ด่าว่าอีหนุ่มมึงเอาหม้อกูไปทำอะไรขี้เกลือขึ้นเต็มเลยเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะจ๊ะอยากให้ทำเมนูอะไรก็บอกต่อกันได้นะทาง YouTube หรือ Facebook นะจ๊ะบอกกันมาเลยอยากให้ทำเมนูอะไรนะเดี๋ยวจะไปสรรหามาทำให้เพราะว่าช่วงนี้ว่างไม่รู้จะไปทำงานอะไรไงว่าจะไปทำงานลงอิฐอยู่ก็3 บาทไม่ไปดีกว่ามันทำรายการแบบนี้ดีกว่าสนุกสนานนะจ๊ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับอย่างน้อยก็ยังมีคนชมนะโอเควันนี้ก็เวลาหมดแล้วไอศครีมสุดเย็นก็ โอ้โห กินแล้วชื่นใจเลยทีเดียว เดี๋ยวขอตัวไปกินไอศครีมแบบ มีความสุขกันละกันนะ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับกับไอศครีมรสเลิศสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ